น้องเขาต้องป้อนน้องเขาต้องป้อนรู้จักวะ
ตัวจริงต้องเป็นปูอัดวาซาบิกับ
เออเขาต้มยำ
อ่า ไอสัตว์
อืม
หม้อละสองร้อยห้าสิบปูอัดวาซาบิสองร้อย
อร่อยวะล่ะสัตว์
พี่เอฟเดี๋ยวมันชวนพี่ไปละ
ชวนจากไหนอะทำไมพี่ไม่เจอวะ
อร่อยดิ
จะตีมพี่
เหมือนปูอัดข้างทางเลย
อ่า
ได้ไหม
เชิญพี่มาใหม่สิ
เป็น prop หรือเป็นอะไรวะเนี่ยดูตรงไหนกันอะ
เป็น hunter ก็ได้ ยังไม่เกิดพี่อีกยี่สิบวิ
แล้วแล้วแล้วพวกมึงรู้กันได้ไงว่ามึงมึงเป็น prop เป็น hunter
เนี่ยแต่พี่เกมเป็นกล้องใช่ปะ
เออ
อาจารย์อะไรวะเนี่ยอาจารย์สอยสอยอะไรสอยสอยอะไรวะสอยอะไรวะ
อาจารย์อาจารย์ซอยยิก
สอยยิกอาจารย์สอยยิกไอสัตว์เอ้ย โอ้
เป็นน้อง
มามา
เป็นน้องอาจารย์ยิปมัน
อาจารย์สอยยิกละ
เดี๋ยว
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Godlikegames นะฮะ
อุ้ย
เรามาพบกับเกมอ้าว
คืออะไรอ่ะ
ช่อง
ทำไมกูเป็น hunter อะ
อาจารย์เนี้ยวเหรอครับ
เอ้า เอ้า
อ๋อเอ้าได้เป็น prop ดิ
เป็น prop โอ้โหเป็น prop
อาจารย์เนี้ยว
เอ้า
อีก
นะครับเดี๋ยวเจออาจารย์เนี้ยวนะ
แล้วทำไมมันทำไมมันทำไมมันช้าเลยเดินช้ามาก แล้วกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เยี่ยมมีเวลากี่
มีมีใครเป็นมีใครเป็น prop บ้างครับ
ผมผม
มีผมครับผม
อ่ามึงเป็นอ่ามึงล่ากูนะไอเบส
เอ้ยผมเป็นผมเป็นในเนี่ยซ่อนแอบอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยซ่อนแอบกันหมดเลยเหรอแล้วกูอ่ะ
มึงมึงเป็น hunter
โอ้จบแล้ว
พี่มันเดินยังไงอ่ะผมเดินไม่ได้
เอ่อ W A S D อ่ะ
one
มันมันน่ามีเวลามั้งเวลาเดิน
มันล็อกได้ป่าวะกูรู้สึกว่ากูไม่ค่อยไม่ไม่ไม่
โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยมันนึงเมาส์เมาส์เมาส์ไวจัดเมาส์ไวจัด
ได้พี่คลิกขวาคลิกขวาล็อก
มันจะหาเจอไหมเนี่ย
สี่คน มี prop สามอันแล้วก็มี hunter หนึ่งคน
ใบใบหน่อยได้ไหมใบหน่อยได้ไหม
ไอ้เหี้ยมีใบ
แบบมันไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนดิมึงหาลองหาพวกกูก่อนดิเดี๋ยวมึงก็เจอ แบบมันไม่ใหญ่มากเดี๋ยวมึงก็เจอ
เอ้า
five six
อ๋อ
นี่คืออะไรวะ
เพื่อคืออะไรวะ
โอ้จะเปลี่ยนตัวกัน
อ๋อเปลี่ยน
เป็น prop เปลี่ยน prop
อ๋อ
เอ้า
เปลี่ยนเหี้ยตอนนี้เนี่ยโอ้โหมึงเจอ
ไอ้สัตว์ หาคนเดียวคือเหี้ยมาก
เอาเถอะไปละ
ใบหน่อยใบหน่อยเหลือนาทีครึ่งแล้วใบหน่อยใครเป็นอะไรบ้าง เอ้ยมันไม่ได้ใบให้ใครเป็นอะไรบ้างคือใบใบใบประมาณว่า กูสังเกตอะไรได้บ้างคุยว่า
กูกดใบไป
ใหญ่ๆ
กูกดใบใบไปแล้วอ่ะ
มึงอยู่ด้วยกันปะมึงอยู่ด้วยกันปะ
ไม่อยู่คนละ
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่ไม่อยู่อ่ะ
ใหญ่อะ ใหญ่ขนาดไหนวะ
โคตรใหญ่
ใกล้ๆมึงอ่ะใกล้ๆมึงเลยอ่ะ
โอ้ยลบแปดไปแล้วเลือดกูลบแปดไปแล้ว
<laughs>
โอ้ยอีกอันใหญ่สุดเลยหน้ากูอะ
เออ ว่าไงเพื่อน
มีสีไหมมีสีไหมมีสีไหม
ใหญ่ๆอ่ะเพื่อนใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆอ่ะดูดิใหญ่ๆอ่ะมีใหญ่ๆปะล่ะ
มีเจียวกล้วยใหญ่สุดแล้ว
<laughs>
ไปล่ะ
บะบุย
ใหญ่มากเลยสัตว์พวกมึงไม่เคยเยี่ยนกันเลยอ่ะโอ้จาน
กูขยี้แล้วกูขยี้มาแล้ว
ขยื่นแล้วเนี่ยกูกระโดดอยู่เนี่ยกูกระโดดอยู่เนี่ย
พวกกูอยู่ทางซ้ายของมึงอ่ะเอาเอาแค่นี้พวกกูอยู่ทางซ้ายของมึงอ่ะ
สิบวิเดี๋ยวผมวิ่ง
สิบวิเว้ยวิ่งแล้วเว้ย
สิบวิเอาดิ
เอ้า
ยังไม่เห็นเลยสัก
ใจเย็นไอ้เหี้ยไม่ตาย เอ้า เอ้าไอ้สัตว์ใครไม่ตายวะไอ้เหี้ยอ้วนไม่ตายสัตว์เอ้ยใหญ่มากเลยดิไอ้เหี้ย
ก็ก็มันบอกแล้วว่าใหญ่อะมันอยู่กับกู
เดี๋ยวมึงรู้เลยคนหาเดี๋ยวมึงรู้
โอ้
อืมของผมไม่เปลี่ยน
เลย
เอาแล้วพวกมึงเดี๋ยวกูจะได้ไปออกไปล่าพวกมึงละอยู่ไหนนะ
ไอ้เหี้ยเหม่งไอ้เหม่งอยู่เกือบสุดแมปอะ
โอ้ อยู่สุดแมปวะ นี่บอกวะ ไม่ใช่วะ
เอาเลื่อนรถมาแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาแล้วจานเอาแล้วมึงตายแน่มึงตายแน่ไอ้หวังตายแน่ไอ้หวัง
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ไอ้หวังตายแน่
เออเกมเลี้ยวซ้ายมาเกมเลี้ยวซ้ายมาเพื่อนเลี้ยวซ้ายมา ซ้ายมาเพื่อนซ้ายเลยซ้ายเลย
ได้เลยเหรอ ได้เลยเหรอ
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายแล้วซ้ายอีกซ้ายแล้วซ้ายอีกแล้วก็ซ้ายแล้วซ้ายอีก
พวกมึงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ กูว่ามึงใบ้แล้วล่ะตอนนี้ใบ้แล้วล่ะพวกมึงอยู่ไหนกัน
คือมึงวิ่งเฉียดกูไปแล้วเพื่อน
เอาเหรอ
ไอ้เหม่งมันหนีไปแล้ว
อยู่ไหนวะ
ไม่เกมอย่ามาเพื่อนไม่ไม่เพื่อนอย่าไม่
ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่เพื่อน
อยู่ไหนกันวะ
ไม่ไปนะ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยอยู่อยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอาจารย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ กูเห็นนะ กูเห็นนะอะไรอ่ะใครอ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
โอ้โหกูบอกเลยว่ามีตายกูเลย
มีอะไรวะ
ไอ้เบสไอ้เหี้ย กูกับไอ้เบสโคตรเอาอ่ะกูบอกเลย
นี่
เฮ้ยกูเห็นแล้วไอ้สัตว์อยู่นี่ ไอ้ตัวใหญ่ไอ้สัตว์ มึงกลับมา
อ่า สวยเลยสวยเลย
สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้จานเอ็นไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันเนี่ยพวกมึง
โอ้ยไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยโคตรเล็กอ่ะ
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเล็กจัดเลย
อยู่ไหนวะ
เรียบร้อย
เกมครับ
เก้ กูว่ามันต้องมีแบบแบบเท่ากันว่ะ
มันต้องมีหลายๆคน
Hunter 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 สอง
เว้ยเออ
Prop สองอย่างนั้นอ่ะว่าน่าจะโอเคหน่อย
ว้าวผมเป็นว่ะ
โอ้ ยยัดเป็ด
โอ้โห มาเลยเฮีย
พ่อมึงอะ อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
เย็ดเค
มึงดูกูมึงดูกู
เอ้ย prop prop มึงเล็กนะเนี่ย อาจารย์เห็น prop มึงเล็กมากเลย
ไอ้เหี้ยใหญ่ ไอ้เหี้ย กูพูดคำเดียวว่าตัว เอ็กซ์
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมันก็รู้ดิไอ้เหี้ยอ้วน
โอ้โห
โอ้ ยเหี้ยจริง
ในมันมันเหมือนอยู่ในแผนที่อ่ะ จะมีตัวจะมีเป็นตัวตัวที่อยู่ตรงสมบัติอ่ะ
ไอ้เหี้ยอ้วนไอ้สัตว์มึง
เป็นวันพีซอ่ะเพื่อน
กูจะบอกพวกมึงให้หมดเลยไอ้สัตว์
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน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 ตายโดนโดนโดนดิมึงโดนดิ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนดิโดนดิ
ตาย
โดนดิโดนดิ
อ้าย
เออเออเด็กเหี้ยตายเด็กเหี้ยยิงไม่โดนเด็กเหี้ยตายเอง
อ้าย
อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไอ้เจ๊ไอเอก่อน
ไม่โดนเหรอ
โอ้ยตายวะ
นี่ไง
อาจารย์ซอยยิก
รู้คนเดียวว่าตัว X อ่ะมึงมึงเห็นเลยอ่ะ
ตัว X อ่ะ ไอ้เหี้ยหาโคตรลำบากอ่ะกูเพิ่งรู้ไอ้
ใช่ไง ไอ้เหี้ยไอ้โหตัวเบลเลอร์เลยเชื่อกูตัวตัวเป็นตัว X อ่ะเหมือนกูเลย
ไอ้ย่าไอ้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 ระวังด้วย
โอ้โห โคตรยาก
เป็นตัว X เหมือนกูเลยอ้วนเป็นตัว X เหมือนกูเลยเชื่อกูดิ
โอ้โหอีนี่
โอ้โห
เทพ
เห็นกูปะเห็นกูปะเห็นมึงเห็นกูปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นกูปะเห็นกูปะ
เฮ้ย
six,
เฮ้ยไม่ทันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยติดเหี้ย
กูว่ากูว่า hunter ต้องมากกว่านี้ว่ะ
เออเจอเลยสายมือเจอเลยเบสเออโอ้โห
โอ้โห
ไอ้
อาจารย์สยาย
แม่
เอาอย่าใส่ยิกเอาอย่าใส่ยิกมึง
เหี้ยโคตรแรง
คนแรงไอ้สัส
ไอ้เนี่ย
เหี้ยมึงเจอ เจอไอ้เบสไอ้เบส
เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดโอ้เดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดโอ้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 เดี๋ยวพูด
เอ้ย
เหี้ยเบสไอ้สัส
มันรู้มันรู้กูว่ามันรู้อ่ะ
อ๋อเพิ่งรู้ว่าสามชีวิตสุดท้ายยิงแล้วเลือดไม่ลด
ใช่
ยิงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
มันเป็นช่วงแบบว่า
ร้อย
berserker อะ berserk อะ berserk อะ
เฮ้ยสิบวิออกดิสิบวิต้องวิ่งดิ
กูอยู่นี่ไงกูอยู่ตรงกลางนี่ไงอยู่ตรงกลางไง
ว้าย
ฮัลโหลฮัลโหลป๊าป๊าฮัลโหลมาม่า โยโย่
อ้อพี่อยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่หลังมึงมาตลอดกูอยู่หลังมึงมาโดย
โคตรมิด
ไอ้เบสเบสเบสเป็นฐานนะว่าเบส
ตลอด
เปลี่ยนด่านไหม
ผมไม่รู้ต้องเปลี่ยนยังไงพี่
เรียกว่าใหญ่จัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ดีว่ะ กูดูว่าใช่ เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยอันนั้นมันเล็กเกม
ฮะ
ใหญ่ๆอ่ะ ของใหญ่ๆอันนั้นมันอันเล็ก
ไอสัตว์เมื่อกี้กูว่ายิงยิงมันก็ใหญ่ไอสัตว์ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่กูมองไปทางกูไปมองไปที่ไอ้นี่เลยเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
แอบยังไงให้ให้ไม่เจอ
ไปแล้ว
อยู่ไหนวะอะไร
เฮ้ยเอา เอาเร็วเอาเร็ว
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะพวกมึง
ต้นไม้ โอ้โห
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่เนียน
เฮ้ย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  เฮ้ยกูยิงกูยิงโดนมึงแล้วนะ
เกมต้องยิงต่อแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกเลยว่าใหญ่บ้า สูงสูงบ้าเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ใหญ่ใหญ่สูงบ้าเลย
แล้วผมจะไปยังไงอะพี่
ให้เบสจุกทีเดียว ให้เบสจุยเกมได้เฮียขี้เกียจ
มึงอยู่ไหนกัน
รอดได้ไงครับ
ไหนกันวะไอ้เหี้ย อ๋อ
จริงพี่เดิน
มึงวิ่งเหยียบกูเลย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
มึงวิ่งเหยียบกูเลย
อ๋อ
ที่ยืนได้ใช่ไหม
โอ้ยตัดกูแล้วไอ้สัตว์ตัดกูแล้วไปแล้วกูอยู่ไม่ได้
อ๋อ อ๋อรู้ละรู้ละ อ๋อพีออน
ไอ้เหี้ยเหลียงเหลียงไส้เอ้ยเอ้ย
พีพีออนด้วยตอนเนี้ยเออดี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 
จุกดีนะพี่จุกดีนะ
ยิงดิยิง
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
อะไรเอ้ยเอ้ยยิงอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยตายตายตาย
เฮ้ย
เอ้า
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ้าวทำไมอ่ะตายเหรอ
เอากูฟันเล่นกูฟันเล่นกูตายอ่ะไอ้สัตว์
ไม่พี่ยิงไม่โดนไง
วาย